สาวๆทุกคนนะครับ วันนี้เรียนรู้เทคนิคการดัดขนตานะครับ มี 3 สเต็ปง่ายๆ เริ่มต้นนะครับ มาดูกันที่องศา องศาในการดัดก็คือจะเป็นดัดเข้าไปนะครับ ระวังซ้ายขวาจะหนีบชั้นตานะครับ หลังจากนั้นค่อยๆเล็งเข้าไปนะครับ ดัด 1 ครั้ง หลังจากนั้นค่อยๆปล่อยมือออกมา ดัดครั้งที่ 2 แล้วค่อยยกมือขึ้น 45 องศานะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นก็ดัดสเต็ปที่ 3 ก็คือปลายขนตาแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้สองข้างซ้ายขวาเลย หลังจากนั้นจะเห็นว่าขนตามันจะไม่หักนะครับ ก่อนที่เราจะไปปัดมาสคาร่านะครับ การปัดมาสคาร่าเราจะเริ่มต้นจากการขยี้ไปที่โคนก่อน หลังจากนั้นค่อยๆรูดขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นมา ถ้ามันฉ่ำเกินไปเราสามารถรูดออกได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยๆรูดขึ้นแบบนี้ เรื่อยๆ ค่อยๆปัดแบบนี้นะครับ ให้ฉ่ำจนพอใจนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขยี้ไปที่โคน หลังจากนั้นค่อยๆรูดขึ้นแบบนี้นะครับ พยายามให้กระจายนะครับ อย่าให้เป็นก้อน แต่มาสคาร่ายี่ห้อของ MAC เนี่ยครับ ดีตรงที่ว่าเขาไม่จับตัวเป็นก้อน แล้วก็เวลาโดนหนังหรือแบบเราเลอะมืออย่างเงี้ยครับ เราสามารถปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ค่อยๆใช้คัตเติ้ลบัดนะครับ สะกิดออกเวลามันแห้งนะครับ ขนตาล่างจะใช้วิธีการในลักษณะของแนวนอนก็ได้นะครับ เริ่มต้นจากการขยี้เข้าไปที่โคนขนตาก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยๆไล่ลงมาที่ปลายขนตาแบบนี้นะครับ เขาก็จะให้ความฉ่ำของขนตาที่สวยเป็นธรรมชาติเรียงเส้นแบบนี้นะครับ หรือใครที่ถนัดทำเป็นแนวตรงแบบนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆขยี้ไปที่โคนแบบนี้นะครับ แนวเส้นตรง แล้วค่อยๆเอียงซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยครับ